บ
ก็
ชื่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อจริงชื่อนราธิปเกิดเด็กชายนราธิปเกิดบุตร ชื่อมวยชื่อชาตินักรบ ว.วัฒนะครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมา
ประมาณ
7 วันถ้วนครับ
มาแทนเหรอ
ไม่ครับแบบ
หรือมวยในรายการ
มาทีหลังครับ เขาแจ้งมาทีหลัง
อ๋อแล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.วัฒนะครับ
อยู่ที่
อยู่ที่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ครับ
อยู่บุรีรัมย์เลยเนาะแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั้งครับ
มี สวายน้อยครับ แล้วก็ มหัศจรรย์ครับคอยช่วยสอน
ก็คือเพื่อเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุ 13 จะเข้า 14 ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 156 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆก็ 38 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์เตะครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับศรัญชัยเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกับเขา
ครับ
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ยังไม่ค่อยได้
ไม่ได้ศึกษาเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยกับเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ ตอนนี้วางแผนละเอียดว่าจะเป็นซ้ายวงนอก จับเข่าบ้างประมาณนี้
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเวทีเอาเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนไว้ล่าสุด
ล่าสุดก็ ต่อยอยู่
ที่ไหน ภูธร
ไม่อะอยู่ไอ
แถวบุรีรัมย์เหรอ
ครับแถวบุรีรัมย์ครับ
เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้คะแนน
ครับ
อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
อันนั้นปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยนะแต่วันนี้มาชั่งต่อยนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่นะ 36.5 กิโล
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
เมื่อเช้ามาก็เกิน1 ขีดครับ แต่ว่าดูดีๆก็ผ่าน
ให้ผ่าน เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
เหลือ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกลับบ้านนะ
ครับ
มาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ
ได้คุมมากี่กิโลคุมไหมหรือปล่อยเลย
คุ้มครับ
กี่กิโลได้
คุ้มมาประมาณ2 กิโลครับ
2 กิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ของเรา
50 ไฟต์ครับ
50 ไฟต์คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์เอ้าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ
ฝากเชียร์
ขอให้มาดูผมต่อย ไอ้วันนี้ด้วยนะครับ
เต็มที่นะ
คร
ขอโชคัดีขอบคุณมากครับ
บ